วันนี้ผมได้มีโอกาสมาบันทึกภาพแห่งความทรงจำและความบันเทิงสนุกสนานอีกรูปแบบหนึ่งของผู้สูงวัยที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าคลอก เนื่องในวันประชุมใหญ่และจัดเลี้ยงสังสรรค์ประจำปี 2563 ของชมรมผู้สูงอายุชาวชุมชนตำบลป่าคลอก ซึ่งปกติได้จัดให้มีขึ้นทุกปีครับ เริ่มต้นด้วยการตรวจคัดกรองและลงทะเบียนของบรรดาสมาชิกที่ได้มาร่วมงานกันอย่างหนาตาทีเดียว ผมรู้สึกอบอุ่นที่ได้เห็นผู้สูงวัยได้มาพบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น เล่าเรื่องความทรงจำสารทุกข์สุขดิบ ทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน ส่วนอนาคตผมคงเดาว่าน่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพและจิตใจ รวมถึงการได้รับโอกาสการยอมรับจากคนรอบข้างกำลังครับ หลังจากสมาชิกได้มาพร้อมเพรียงกันแล้ว เจ้าหน้าที่สสความหมายคือสาวสวย ก็ได้มากระตุ้นรณรงค์บรรดาสวคือสูงวัย ให้ทุกคนได้เข้ารับการอบรมเรียนรู้เพื่อคลายความเหงาที่สวบางท่านอาจจะต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง
สวยสมวัย เอาสสมาคุยเช้าเช้าสวก็รู้สึกสดชื่น ขอบคุณนะคะที่มาให้ความรู้เชิญชวน ความรู้ไม่มีใครแก่วัยเกินเรียน
จากนั้นคุณครูทัศน์พิธีกรในวันนี้ก็ได้กล่าวต้อนรับสมาชิกอย่างอบอุ่น พร้อมเริ่มกิจกรรมละลายพฤติกรรมกันก่อนเป็นอันดับแรก เพื่อให้ทุกคนผ่อนคลายพร้อมที่จะเข้าร่วมกิจกรรมกันต่อไป
จะอยู่แห่งไหนคนไทยด้วยกัน โอ้โหโอ้โหโอ้เอ้าโอ้โห มาร้องชัยโยให้พร้อมพร้อมกัน ใช่โย ใช่โย ใช่ใช่ใช่โยโยโยเอาปรบมือให้ตัวเอง กันให้พร้อมเพรียง ปรบมือไป กันให้พร้อมเพรียงยกมือไว้สายหัวเอียงสองมือแล้วทำไมคุณท่านยกมือเดียวอ่ะ มันมีเหตุผลทุกอย่างมันเป็นเหตุและผลกัน ถ้ายกมือเดียวแสดงว่ามือถือไม้ถ้าเรายกสองมือไม่ได้ยิน
หลังจากละลายพฤติกรรมกันพอเพื่อให้ร่างกายคลายเส้นไปพอสมควรกันแล้ว พิธีกรก็ได้กล่าวเชิญอาจารย์สวัสดิ์ชุมรัก ประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลป่าคลอกกล่าวเปิดงาน พร้อมรายงานผลประกอบการในรอบปีที่ผ่านมาอย่างละเอียดด้วยครับ
งานเหล่านี้นะครับเราได้จัดกันมาทุกปี ในเดือนธันว คม ซึ่ง จะให้พวกเราได้มาสนุกสนานหลังจากว่าช่วยเหลืองานบริการต่างๆมาแล้วเป็นเวลา2 ปีก็เหนื่อยก็วันนี้เราให้ความสนุกสนานงานที่7ร่วมกิจกรรมคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ที่เทศบาลตำบลป่าคลอกเราไปร่วมกันที่เทศบาลแล้วก็เราร่วมกันตักบาตรแล้วก็ร่วมกันทำความสะอาดคือจิตอาสาในวันรุ่งขึ้นที่เทศบาลนะครับงานที่8ร่วมจิตอาสาทำความสะอาดที่วัดป่าคลอกที่หาดท่าผารวมทั้งหมด3 ครั้ง เราไปให้ความช่วยเหลือในการ ร่วมแสดงต่างๆไม่ว่าที่ไหนขอมาอย่างเช่นที่ยามูแล้วก็ไปที่อ่าวกอแล้วก็ไปกันในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมแล้วก็ไปร่วมงานเขานะครับผมก็ขอโอกาสนี้เปิดงานประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2563 และก็งานของสังสรรค์ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของพวกเราในวันนี้ ในโอกาสนี้นะครับผมก็ขอกล่าวเปิดงานณ บัดนี้ครับ
ที่มานั่งทำตาปิด น้องอายุ80 80ทำไมยังสวย ยังตึงยังตึงเต็มตา
การดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าของผู้สูงอายุจะนำพาความสุข ความมีชีวิตชีวา ความหวัง และความภาคภูมิใจในตนเอง มาสู่ตัวผู้สูงอายุเองทุกขณะ อีกทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่บุคคลใกล้ชิด ผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ ตลอดจนชุมชนและสังคมของผู้สูงอายุเมื่อวันเวลาล่วงผ่านอีกด้วย
83ยังแจ๋ว แจ๋วเสียก่อนหน้าดี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาลน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน80
นับเป็นตัวอย่างการขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในทุกมิติ สำหรับชมรมผู้สูงอายุของตำบลป่าคอกในวันนี้ ที่ก่อตั้งขึ้นโดยมีเป้าหมายเสริมสร้างสุขภาวะที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อส่งเสริมให้การดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข กิจกรรมหลักๆที่ได้สร้างความบันเทิงกระตุ้นให้เกิดความรักความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน
รางวัล ที่ในช่องในหัวใจก็ติดได้แต่อย่าให้ติดเส้นอย่างเดียว วัดสายตาวัดมือด้วยตรงไหนที่เป็นขาวๆติดได้แต่ขาวๆนอกหัวใจไม่ได้นะหรือว่านอกใจเรา
ผู้สูงอายุนอกจากลักษณะทางกายภาพแล้วก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากคนในวัยอื่นเลย ผู้สูงอายุยังคงต้องการความสุข ความสนุกในการใช้ชีวิตเหมือนกับคนอื่นทั่วๆไป ดังนั้นการจัดกิจกรรมของผู้สูงอายุจึงเป็นส่วนเติมเต็มความสุขในช่วงบั้นปลายชีวิต ทำให้ผู้สูงอายุหรือคนในวัยเกษียณรู้สึกว่าไม่น่าเบื่อเสมอไป บ้านไหนที่มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านอย่าลืมหากิจกรรมดีๆมาร่วมทำกันด้วยนะครับ
2 1 นับ
กับผู้สูงอายุทุกท่านทำให้เห็นตัวเองในอนาคต เพราะตัวเองเป็นคน ร่าเริงครับผมจบรำจบเต้นจบร้องเพลงประมาณนี้ครับ ในวันนี้ที่ได้มาพบกับพ่อแม่พี่น้องนี้นะครับ ก็อยากจะฝากทุกท่านว่าวันอาทิตย์ที่ 20 เรามีนัดกันว่าทุกท่านต้องลองไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์เหลืออบจ.ที่จะมาดูแลจังหวัดภูเก็ตของเรานะครับ ในโอกาสนี้ วันเข้าถึงวันปีใหม่ของชมรมผู้สูงอายุผมในนามของชาวบ้านตำบลปากคอกและก็วาทีสจของตำบลปากคอกนะครับก็ขอกราบ ให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปี นะครับตลอดไป
คำว่าเพื่อนเป็นคำสั้นๆที่มีความหมายต่อคนทุกเพศทุกวัย แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังทรงกล่าวกับพระอานนท์ว่ากัลยาณมิตรนั้นเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์หมายความว่าเพื่อนที่ดีมีความสำคัญยิ่งต่อการครองชีวิตอันประเสริฐ ยิ่งเป็นผู้สูงวัยเพื่อนก็ยิ่งมีความหมายมากขึ้น เพราะโอกาสที่จะอยู่คนเดียวไม่มีคู่ชีวิตข้างเคียงไม่มีลูกหลานหรือญาติพี่น้องอยู่ใกล้ มีความเป็นไปได้สูงสุดท้ายคนที่ไปมาหาสู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขก็คือเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันนั่นเองครับ
จระเข้3,000แห่งนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ ที่นี้ มีต้อย ตาม วัดโพธารามยังจำสวยงาม เล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้อง ไปกราบวัด ไปกราบรูป
โอ้เก่ง เอามือลง ใครเอาลงแล้ว ใครเอาลงแล้วประยุทธ์ยังไม่ได้สั่นเลยเอาลงแล้วเอามือลง ไม่ค่ะ
หลังจากบรรดาสวเท้าไฟได้ร่วมกันยืดเส้นยืดสายกันอย่างชื่นมื่นแล้วครูทัศน์พิธีกรมืออาชีพก็ได้จัดเกมเพื่อทดสอบความมีสมาธิให้กับบรรดาสวผลปรากฏว่าสมาธิสมวัยกันจริงๆครับ
เดียวผิด เกมนี้สงสัยไม่ได้
การดูแลและส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุนับว่าเป็นภารกิจที่สำคัญสำหรับครอบครัวชุมชนและสังคมโดยรวม เพื่อให้เกิดการดูแลเอื้ออาทรแก่ผู้สูงอายุซึ่งนับว่าเป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์แก่ครอบครัวชุมชนและสังคมมาก่อน จนถึงวัยที่ท่านสมควรได้รับการตอบแทน โดยการดูแลและห่วงใยท่านเช่นเดียวกับสิ่งที่ท่านได้ทำมา ท้ายสุดแต่ไม่สุดท้ายเมื่อเวลาล่วงเลยมาถึงเวลารับประทานอาหารเที่ยง ที่นำทีมโดยคุณแม่พริก กูรูอาหารพื้นบ้านจากชุมชนคุณธรรมบ้านบางโรงและทีมงานได้จัดไว้อย่างไม่มีที่ติเลยครับ สุดท้ายทางชมรมได้มีการคัดเลือกกรรมการบริหารชุดใหม่ที่ได้หมดวาระลงด้วย แต่ด้วยความขยันของคณะกรรมการชุดนี้ที่ทำได้อย่างดียิ่ง จึงต้องโหวตให้ทำงานต่ออีกหนึ่งสมัยเชียวละครับ ผมขอแสดงความยินดีพร้อมให้คะแนนเต็ม10เลยครับขอบคุณครับ
ก็ให้ท่านเดินทางกลับด้วยปลอดภัยเดี๋ยวจะแจกข้าวสารอยู่แล้ว ชอบถ้าเราแจกตอนนี้เราทันไม่รู้ใบไม่แจกเสร็จเดินกลับบ้านเลยปิดงาน ปีใหม่งานประชุมใหญ่ ปี 2563 นะปีนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับ
การเปลี่ยนแปลงของผู้สูงอายุพึงตระหนักว่าความสูงวัยเป็นภาวะที่ต้องเกิดกับทุกคน การทำความเข้าใจกับผู้สูงวัยจะทำให้สมาชิกในครอบครัวสามารถปฏิบัติต่อผู้สูงอายุได้อย่างเหมาะสม และนำมาซึ่งความผาสุกของผู้สูงอายุและสมาชิกทุกคนในครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์ครับ
แต่ละคนเดิน
70ยังไม่ไป72ไปเลย